สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าไพก็ออกมาสวนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาเก็บยางขายค่ะพี่น้อง มาเก็บยางขาย ช่วงนี้ใบยางก็เริ่มโลนเนาะค่ะ มอแล้วล่ะค่ะพี่น้อง อีกสักหน่อยนี่ก็สิได้ อีกบ่กี่เดือนนี่ก็สิได้หยุดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ราคายางก็โอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ กรีดต่อไปอีกจักหน่อยก็ได้ เก็บไปแล้วสวนหนึ่งค่ะพี่น้อง เก็บไปแล้วสวนหนึ่ง ก็เหลืออีกสวนหนึ่งเนาะค่ะ เหลืออีกหนึ่งสวน ตอนนี้ป้าไพก็บ่ค่อยบ่ค่อยได้ว่างเนาะค่ะเนาะบ่ได้ใครได้ลงบ่ค่อยจะได้ลงคลิปยาวเนาะค่ะ ลงไปแต่คลิปสั้นค่ะพี่น้อง คลิปยาวก็เฮิงๆจึงลงเนาะค่ะ ก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ป้าไพอาจจะบ่ได้กลับไปตอบไวๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์หลายๆก็บ่ได้ไปตอบเพิ่นบ่ได้ไปอั่นตอบอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้กลับไปหาเพิ่นปานใดนะ บัดนี้ก็สิพยายามอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ลูกกลับไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ช่วงเมื่อตะกี้นี่ลูกมาค่ะพี่น้อง ลูกสาวกับลูกเขยมายามเนาะค่ะเนาะ จากกันไปตั้งเจ็ดปีพี่น้องเอ้ยกว่าจะเห็นหน้าลูกหน้าหลานเนาะค่ะเนาะ หลานสาวหลานชายก็สิเป็นบ่าวเป็นสาวพุ่นละมางวดหน้าก็จะเป็นบ่าวเป็นสาวอยู่เนาะค่ะเนาะ ทางพุ่นละค่ะทางอเมริกาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดจังไดได้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องมันอยู่ไกลกัน ข้ามน้ำข้ามฟ้าข้ามทะเลเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าความฮักเขาก็ส่งไปหากันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ป้าไพก็สิมาเก็บยางล่ะค่ะ สวนอ้อยค่ะพี่น้องงามงามสวนอ้อยเข้าเจ้าก็ได้ เก็บยางสวนที่สองเนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดี พี่น้องทุกบ้านทุกช่องเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาชมเด้อค่ะ ป้าไพก็บ่มีอีหยังดอกค่ะมีแต่กำลังใจกลับไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซอยๆกันไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ป้าไพก็ยังเป็นช่องน้อยๆเนาะค่ะ บ่ทันได้ใหญ่บ่ทันได้อีหยังดอกค่ะ อาศัยผู้เพิ่นใหญ่ไปให้นำแน่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งเพิ่นไปดูแลกันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป้าไพก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกบาททุกช่องที่เขามาให้กำลังใจค่ะ ก็บ่มีอีหยังหลายดอกค่ะช่องของป้าไพก็ได้ ก็มีสัพเพเหระแน่ ก็มักม่วนเป็นน้ำมันล่ะค่ะ คือกันกับซื่อล่ะค่ะป้าไพพาเพลินพาเลาะเนาะค่ะเนาะ ป้าไพบ้านนาพาเพลินพาเลาะเนาะค่ะเนาะฝากช่องน้อยๆนี่ไว้นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ คนก็บ่งามดอกค่ะคนผู้ให้นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจค่ะ ช่วงนี้ป้าไพก็จะได้ทำการเก็บยางต่อไปค่ะพี่น้อง ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องทุกบ้านทุกช่องจ้า